ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดร.จิว G5 Essence Plus Sensodyne Multi Care ไทยประกันชีวิต
กลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับผมข้อนี้อย่างที่บอกว่าไม่รู้ดีหรือร้ายอยู่ที่พี่ไอ้นะครับผมเปิดศึกข้อที่2
ค่ะ นั่นน่ะสิ ราศีใดในช่วงนี้แพ้ภัยใกล้ตัว
เอีย
แพ้ภัยใกล้ตัว
ภัยใกล้ตัว
คือคนใกล้ตัว
คนใกล้ชิด
พี่แมนค่ะเริ่มที่พี่แมนแล้วพี่แมนตอบว่าราศี
มังก
มังกร
รนะพี่แมนเองนะครับ
ตัวเองครับ
ทำไมอะพี่แมน
ช่วงนี้ หนักมาก หมายถึงว่าถ้าพูดถึงภัยใกล้ตัวเนี่ยความมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แย่อย่างเงี้ยช่วงนี้ลูกสาวผมป่วยบ่อยมาก
อ้าว ค่ะ
ล่าสุดกลับมาจากกระบี่เนี่ยติดเชื้อชนิดหนึ่งจากน้ำกับอาหารก็คือติดเชื้อในกระแสเลือด
เฮ้ยรุนแรงนะเนี่ย
แต่คือ มันดูรุนแรงครับแต่ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรแต่ถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันอาจจะไปกินสมองกินอะไรเงี้ยคือเด็กอ่ะขวบ9 เดือนเนี่ยแล้วพอลูกเข้าโรงพยาบาลมันก็ทุกข์ อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ก็ได้นี่คือผมใช้ตัวเอง
แล้วไปติดมันได้ยังไงคะอ๋อ
คุณหมอก็บอกว่าอาจจะมาทางน้ำและน้ำสำลักเข้าไปซึ่งเด็กเขายังไม่เคยมีภูมิต้านทานพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาก็จะตัวลุมๆแล้วก็ไอเจ็บคออะไรเงี้ยต้องให้ยาถึง14 วัน
โอ้คนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
เจาะเลือด แล้วแบบมือเขาเล็กมากอ่ะ
เวลาเห็นเขาร้องไห้นะ
ใช่แล้วแบบคืออยากให้เมียเจ็บแทนลูกอ่ะ
เนิ่นสุดยอด
เอ้ย
เป็นพ่อที่ดี
ไม่เมีย ครับผม
จริงเพราะเราต้องดูแลครอบครัวเราเจ็บไม่ได้หรอก
ใช่ คืออยากให้เมียโดนอะไรแรงๆแบบนั้นแต่เมียก็ไม่เป็นไรสักที
ค่ะแล้วพี่ออตอบว่าราศี
มังกร
ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อ
อ๋องทำไมอะไรไม่ดีแบบพอพี่ไม่หล่อเท่าเดียวหน่อยก็ใส่พี่ตลอดเลยอ่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นแต่เมื่อกี้พี่แมนอะเปิดรูปลูก
เออ
ค่ะ
ให้ดูแล้วลูกอะยังแบบ
อ่า
เจาะน้ำเกลือใส่ชุดโรงพยาบาลอยู่เลยเราก็รู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นภัยใกล้ตัวจริงๆจะลูกจะคนในครอบครัวแล้วอีกอย่างหนึ่งนะพี่แมนเป็นคนเพื่อนเยอะ
อืม อ๋อ เออ
ค่ะ
พักพวกอะเยอะอาจจะมีการแบบ เฮ้ยแมนช่วยหน่อยดิอย่างนั้นอย่างนี้แล้วอาจจะปฏิเสธไม่ได้หรือความเป็นคนใจใหญ่ของพี่เขาอะเอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมาจากคนใกล้ตัวที่เป็นเพื่อนก็ได้
อ่ะ
ไปช่วยไปนู่นนี่นะ
ใช่
อันนี้นะมีเหตุผล
อัน
ใช่ครับ
นี้จริงพี่อ๋อง
แล้วลำเพลินตอบว่าราศี มีน
มีนพี่บอม
เพราะอะไรจ๊ะ
คุยกับพี่บอมพี่บอมว่า ไปดูดวงมา คุยเรื่องดูดวงกันครับแล้วพี่บอมบอกว่าเฮ้ยพี่ดูมาแล้วพี่ไม่ค่อยสบายใจ แต่ผมก็ไม่กล้าถามว่าเป็นเพราะเรื่องอะไรผมก็เลยคิดว่า
นี่ก็เลยถามเขาเลยถามเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไรบอม
จริงๆมันคือคนละศาสตร์กับโหราศาสตร์มันเป็นเหมือนกับว่า เรื่องของศาสตร์ตัวเลขหรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่าอาจจะโดนเรื่องของ แชทหลุด
อุ๊ย
หรือโดนคนรอบๆตัวแบบปล่อยอะไรบางอย่างที่เราไว้ใจเขาแต่เขาเอาไปเผยแพร่
นี่บางทีไม่ใช่คนใกล้ตัว
ยังไงฮะ
เป็นแฟนคลับที่แฮกเกอร์
โอ้น่ากลัวจัง
ผมบอกเลยเขาสามารถเข้าไปอย่างง่ายดายไม่ได้แบบว่าไม่ได้ซับซ้อนถึงขั้นเข้าไม่ได้แฮกเกอร์เข้าได้เลยในไลน์กรุ๊ปของพวกคุณ
โอ้แต่นี่เคยนะเหมือนในกลุ่มมีอยู่8คนอะแล้วอยู่ดีวันหนึ่งเฮ้ยทำไม member เรามี9คนวะเนี้ยก็เลยต้อง leave group
อันนี้น่ากลัวจังอันนี้น่ากลัวมาก
บางคนน่ะดึงเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้โดยอัตโนมัติเลยนะ
ต้องระวังนะ
ตอนนี้บอมกลัวไปใหญ่แล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
แล้วบอมเนี่ยเพิ่งแชทคุยกับเด็กคนหนึ่งไปด้วยไง เนี่ยตรงเนี้ยทำให้เขากลัว
เหมือนของพี่ลิงอ่ะ 5,000 ได้ไหมน้องเขาบอกพี่แต่ก่อนเนี่ย 6,000 อยู่เลยแล้วพี่ลิงก็ไปต่อน้องเขา
ใช่พี่ก็เลยสั่งผ้าขนหนูมา
สาบานสิ
สาบานให้ตายฟรีเหรอครับ บ้าบอไปต่อ
ยังไงเล่าเรื่องเขามา
วีก่อนไงบอกว่าเรื่องของคู่จิ้น เริ่มมีหลุดคำว่ารักเริ่มอะไรมาอาจจะถึงเวลาที่แพ้ภัยคนใกล้ตัวก็ได้นะ
อาจจะแชทหลุดมีไหมแชทหลุดมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีส่วนมากโทรเอาดีกว่า
แต่ถ้าผมมีแฟนนะผมก็คงตกหลุมรักแฟนผมทุกวัน
ตกหลุมรักแฟนทุกวัน
น่ารัก
จียอนจ้ะ
จียอนผู้รู้เรื่องของคนทุกคน
กรกฎ
พี่มัม
ค่ะตอนแรกหนูว่าจะเลือกหนูเองเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ว่าคิดไปคิดมาหนูก็โดนเรื่องแย่ๆ2 สัปดาห์แล้ว ก็เลยมันสงสารตัวเองก็เลยหนูก็ถามพี่มัมพี่มัมคิดว่าใครคะพี่มัมก็ตอบว่า อย่างนี้เลย ตัวเองก็เลยหนูก็เขียนตามพี่มัมเลยค่ะ
แล้วใจเราอยากให้เป็นเขาหรือเป็นเรา
หนูรู้สึกว่าเหมือนหนูอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋ออ้าวโอเค ไปถึงพี่เดียว
พี่เดียวตอบว่าราศี กรกฎ
พี่มัมเหมือนกัน
คือผมอ่ะ มีโอกาสได้ถามพี่มัมนิดนึงด้วยแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เลือกถามพี่มัมเพราะว่า สังเกตตั้งแต่ตอนเจอกันข้างนอกแล้วครับ พี่มัมอ่ะดูคือทุกครั้งอ่ะพี่มัมจะ active จะสดใส powerful กว่านี้ไงฮะวันเนี้ยดูพี่มัมเหมือนมีอะไรในใจ
ยัง hurt อยู่เหรอ
เหมือนมีอะไรในใจแต่ผมไม่รู้นะครับว่าคือเรื่องอะไรอาจจะมีเรื่องอะไรให้กังวลให้คิดพิจารณาอะไรแบบเนี้ย
เอาเล่าให้ฟังก็ได้เขานอนหลับอยู่เขานอนหลับอยู่แล้วมีคนอ่ะมายืนอยู่ข้างๆแล้วก็มาพูดถึงเวลาแล้วนะถึงเวลาแล้วนะ ใส่
ยมทูต
ใส่ผ้าแดง
โอ้ย
เนี่ยลองถามเขาสิ
จริงเหรอ
แล้วตอนนั้นก็เลยร้องเพลงอะไร
พี่ก็เลยบอกอย่ามารักฉันเลยฉันเป็นกระเทยนะพี่ แล้วก็หายแวบไปเลยพี่ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้พี่ลิงเขาฟังบอกไปเล่าให้เขาฟังเขาก็เลยเอามาพูด
ตอนนั้นเห็นเป็นยังไงอยากเห็น
ก็นุ่งโจงกระเบนสีแดงตัวแดงทั้งตัวเลย
ก็เหมือนในละครที่เราเคยเห็นกันน่ะหรอ
อย่างเงี้ย แล้วก็ถือหอกอันหนึ่ง พี่เฟิร์นลืมตาขึ้นมาก่อน
แล้วพี่ก็ร้องเพลงว่า
อย่ามารักฉันเลย เป็นกระเทยนะพี่ แล้วหายแวบไปเลยโอ๊ย
ตลกมาก เรื่องตลกตอนแรกปรากฏเรื่องจริง
ใช่ เนี่ยพี่ก็เนี่ยคือภัยใกล้ตัวของพี่
แล้วพี่ผัดไทยตอบว่าราศี
ธนูคุณต๊อกป๊อกกี้
ภัยใกล้ตัวเนี่ยส่วนใหญ่เราจะคิดว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ใกล้เรา
ค่ะ
หรือมากกว่านั้นแต่สำหรับคุณต๊อกอ่ะใกล้ตัวคือเขาเองตัวเขาเอง
ตัวเขาเอง
ตัวเขาเองเขาเป็นคนที่ปกป้องตัวเองไม่ได้และหาภัยมาให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่างบางทีเขาทำงานกลับบ้านแบบเหมือนจะตีสองตีสามเขาเกรงใจคนในบ้านกลัวเข้าไปแล้วจะทำให้ลูกเมียตื่นก็จอดรถนอนอยู่แถวนั้นไม่เข้าบ้านแล้วล่าสุดก็ไปเข่าหลุดมาด้วยความที่ถ่ายละครแล้วเกรงใจเขาให้ทำอะไรทั้งๆที่ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าทำแล้วจะอันตรายแต่เห็นทีมงานเขารีบๆอะไรทำให้ก็ได้ก็ทำให้เขาแล้วเข่าหลุด เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาอาจจะได้รับอุบัติเหตุหลายๆครั้งเนี่ย เกิดจากตัวเขานั่นแหละค่ะทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วพี่ต๊อกตอบว่า
ราศีกรกฎ
พี่มัม
ครับผม
เฮ้ยพี่มัมเยอะมากนะเนี่ย
เพราะว่าได้สัมผัสครับผม ได้คุยกับพี่มัมพี่มัมบอกว่า ตอนนี้ก็มีปัญหา เกี่ยวกับนี่แหละใกล้ๆตัวก็คือ เรื่องของเพื่อนบ้านครับผม เพื่อนบ้านที่เคยรู้จักก็กลายมาเป็นไม่พูดไม่ชากันสุดท้ายก็ไม่พูดกันเลยจริงแล้วหมู่บ้านน่าจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า
สามัคคี
สามัคคีสมานฉันท์นะฮะ แต่นี่ก็คือขนาดคนใกล้ๆบ้านก็เปลี่ยนไป
โอเคพี่มัม
ค่ะมีคนตอบพี่มัมเยอะเลยแล้วพี่มัมตอบว่าราศี
กรกฎ
ค่ะ
ทำไมจ๊ะ
เรื่องที่ไม่ค่อยดี มักจะมาที่พี่มัมเสมอๆแต่พี่มัมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าพี่มัมถือว่าเป็นการดูวงกว้างๆดูของคนทั้งประเทศ คงไม่ใช่เราหรอก
ทำไมเสียงจิกและกดต่ำพูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วย
พี่ไม่ใช่อ๋องอ่ะ อ๋องร้องเลย
ไม่ใช่เรื่องของ เขา
ก็เห็นดนตรีมา
พอดนตรีมานี่ไปเลย โอ้บ้าบอก
อ้วนค่ะแล้วคุณอ้วนตอบว่าราศี
พอเห็นทุกคนตอบมาหมดแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะเราก็เป็นคนค่ะ
กรกฎ
พี่มัม เพราะอะไรคะครู
ในส่วนตัวของอ้วนแล้วเนี่ยอ้วนรู้สึกส่วนตัวเองอะนะว่าพี่มัมเนี่ยเป็นผู้ให้ มองโลกในแง่ดีแล้วก็ มีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นความสุข เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นผู้ที่ให้เนี่ยบางทีมันเกิดความผิดหวังได้ง่ายกว่า คนอื่นๆเพราะฉะนั้นโอกาสที่พี่มัมจะเกิดในการที่เป็นผู้ที่แพ้ภัย จะค่อนข้างง่ายใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ โอ้โห นี่เราพี่มัมหมดเลยอ่ะ
พี่มัมเยอะมากอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเห็นจากที่ได้เจอวันนี้ที่ได้พูดคุยนะฮะก็รู้สึกว่าพี่มัมเนี่ยเป็นคนใจดีมาก เป็นคนแบบจิตใจดีแบบใครเข้าหาก็เหมือน คิดว่าน่าจะ เข้าหาง่ายคุยด้วยได้ง่าย อะไรอย่างนี้แล้วรู้มาว่าช่วงหลังนี่ ถูกรางวัลบ่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวเนี่ยก็อาจจะได้ยินข่าว ใช่แล้วอาจจะเข้ามาเฮ้ยอะไรอย่างนี้นะก็ต้องผมก็รู้สึกว่าพี่มัมนี่มีโอกาสที่จะเจออะไรแบบนี้ได้
แล้วหลิวตอบว่าราศี นี่คือ พี่มัมทั้งแถบ
ใช่
ด้วยความที่แบบว่า อย่างที่ทั้งหลายๆคนที่ตอบมาค่ะด้วยความที่หลิวได้รับความอบอุ่นได้รับความเป็นกันเองในสิ่งที่พี่เขาให้อย่างเงี้ยค่ะคือรักใครก็คือให้ใจไปแบบ 100% แล้วก็จะไม่ค่อยระแวง แล้วพอแบบอาจจะโดนหักหลังได้บ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วกลัวพี่มันจะเจ็บอีกหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
โอ้ยตอนนี้เขาฉลาดแล้ว
ฉลาดแล้ว
เดี๋ยวนี้เงินที่เขาถูก เขาก็เอาไปทำบุญ เด็กคนนี้คนนี้คนนี้สบายสบาย
ก็ถือว่า
เด็กก็ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ก็ถือว่าเป็นบุญนะ
นี่เขาไม่มีนะปล่อยนกปล่อยปลาเขามีแต่ปล่อยของ
มาอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้แพ้ภัยใกล้ตัวคือราศี
มีคนถูกไหมคะ
พักโฆษณาสักครู่ครับ
ออกมาเดี๋ยวนี้
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดร.จิว G5 Essence Plus ดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้แพ้ภัยใกล้ตัวคือราศี
มีคนถูกไหมคะ
มีคนถูกไหม ราศี ธนูครับ
ราศีที่ในช่วงนี้แพ้ภัยใกล้ตัวได้แก่ชาวราศีธนู ช่วงนี้วันที่อ่อนแอนี้ถึงเมื่อไหร่8 สิงหาคม ระวังภัยใกล้ตัวไปว่าเพื่อน ภรรยาคนรัก ความลับในธุรกิจ สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องของเราเกรงใจอ่ะ เซ็นสัญญาให้ค้ำประกันให้นู่นนี่นั่นจะนำมาซึ่งปัญหาครับ ปัญหาทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับคนดวงดีและคนฉลาดคือ ความเกรงใจความเห็นใจความสงสารชาวราศีธนู ตั้งแต่วันนี้ไปถึง8 สิงหาอย่าเกรงใจอย่าสงสารเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด อันตรายครับและที่สำคัญเมื่อมีภัยใกล้ตัวไปคนนั้นมันจะผ่านมาทางแฟนเรา แม่เราใช่ไหม ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเนี่ยเขามีอะไรให้เองช่วยตายเลย นะครับเพราะนั้นจงยกเป็นตั้งป้อมเลยว่า ไม่ช่วยเหลือใครเพราะช่วงนี้หมอดูเขาทายไว้จะแพ้ภัยคนใกล้ตัวนะครับ ดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัย อันตรายครับกับเงื่อนไขในสิ่งที่เราไปเอื้อประโยชน์จากความรู้ความสามารถจาก connection จากเครดิตเราอันตรายครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้แพ้ภัยใกล้ตัวได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ
โอ้
เดินไปเต้นอีกอะ
คือตอนแรกพี่จะตอบตัวเองเหรอข้อนี้
ใช่ครับเพราะว่าคุยกับพี่ผัดไทยอยู่
เออ
พี่ผัดไทยหันมาบอกเฮ้ยฉันตอบเธอได้ไหมเอาดิเดี๋ยวผมตอบด้วย
เออ เออถ้าพี่ตอบนะพี่จับธงด้วยกันเลยอ่ะแต่ดวงจะเป็นพี่ผัดไทยคนเดียวที่ถูกนะ
ก็นี่ไงภัยใกล้ตัว
อ่ะ
ใช่ครับ
พี่ต๊อกเป็นแบบนั้นไหมเป็นแบบที่ว่าไหม
อย่างที่พี่ประไทยเล่าอ่ะ
ในเรื่องของหนังตอนนั้นให้กระโดดลงมาตัวเปล่าฮะจากความสูงประมาณต้นตาลนะฮะ
ฮะ ก็
ก็คือ
ใช่
ประมาณ
สูงเท่านี้เลยสูงเท่านี้คือเกือบ
สูงเท่านี้เหรอ
10 เมตรน่ะ
แล้วก็เขาก็เอากล่องมาลอง
ฮะแค่กล่อง
ใช่แค่กล่องมาลองแล้วก็เราก็มีความรู้สึกเฮ้ยไหวไหมเนี่ยเล่นได้เราก็บอกฮะ เราบอกโอเคครับได้ก็ปีนขึ้นไปจนถึง
ไม่ได้
ข้างบนแล้วตอนเราขนาดเราปีนขึ้นไปเนี่ยเขาก็เอาเทปมาพัน มันก็เลยแน่นเป็นข้าวต้มมัดกล่องมันไม่สปิดออกไปแล้วตัวกล่องเองมันก็น้อยด้วยเราก็เอาวะไปทำได้ปุ๊บพอลงไปปุ๊บ
เออ
พอเท้าแตก
โอ้อ๋อเพราะว่ากล่องเนี่ยปกติแล้วถ้ามันแตกกระจายเนี่ยมันอาจจะดี
มัน
มันจะ
จะ
กว่า
support
ช่วย
คือตอนนี้มันลงไปมันก็คือแรงกระแทกแน่น
มันแน่น มันแรงกระแทกปึ๊กมันก็เลยทำให้แรงนั้นมันอัดกลับเข้ามาที่ขาเราก็ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยฮะ
ฮะ
จับห้อยสลิงเล่นต่อ
เฮ้ย
จริง
แต่อันเนี้ย แสดงว่าเป็นคนขี้เกรงใจมากๆเพราะว่าคนทั่วไปก็ต้องบอกว่าเฮ้ยพอก่อนขอไปโรงพยาบาล แต่ตอนนั้นมันรู้สึกว่าในกองเขาต้องแบบไปต่อเราก็เลยเล่นเล่นต่อทั้งที่ขาหัก
ขาหักด้วย
อ่ะท้ายที่สุดนะคือ อาจารย์เตือนนะว่าอย่าไป แบบว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดค้ำประกงค้ำประกันใครอะไรอย่างเงี้ยคือมันอันตรายแล้วมันอาจจะพลาดได้
เอ็นดูเขา
ครับ
พี่ยิ่งขี้เกรงใจอยู่ด้วยต้องตัดนะ
นะ อืม
วันนั้นก็มี ไฟแนนซ์มาทวงคนของเรานี่แหละ แล้วก็เลยคุยให้ ติดยังไงอะไรยังไงพอเขาไฟแนนซ์ก็เลยบอกว่า
งั้นคุณค้ำ
อย่างนั้นพี่ต๊อกก็จ่ายแล้วไปเก็บเงินกับเด็กเองแล้วกันเราก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ย มีสติไงอย่าพึ่งดีกว่ามั้ง ติดงานอยู่แค่นั้น
อย่างเงี้ยโอเค ไม่งั้นนะยุ่งเลยอ้าวมอบวัตถุมงคลกันนิดนึงพระปกใบมะขามสมเด็จธงชัยนะครับสถาบันพยากรศาสตร์นะครับจะได้ปกป้องคุ้มภัยต่างๆนะครับแล้วก็สีพึ่งขุนแผนมนตรานาคราชนะครับพูดอะไรคนจะได้รักได้หลงมอบให้ด้วยครับพี่ต๊อกครับ
ขอบคุณ
ข้อนี้ค่ะมีคนตอบถูก1คนนะคะนั่นก็คือพี่ผัดไทยค่ะเพราะฉะนั้นพี่ผัดไทยตอบถูก2ข้อไม่ต้องจับช่อง
ตอนนี้ราศีธนูน่าจะต้อง ระวังเรื่องของสุขภาพ แล้วก็อะไรที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็ ควรจะมีการตรวจเช็คแล้วก็เตรียมพร้อมซะหน่อยนะฮะอย่าประมาทครับผม
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เยี่ย
มากับดวงอีกแล้ว
ไม่ต้องจับธงได้ไปเลย
ตอบถูกทั้งหมด2ข้อนั่นคือพี่ผัดไทยค่ะคือผู้โชคดีนะคะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทยเชิญลิซ่าค่ะ
เชิญครับลิซ่า
เงินขวัญถุงนี้ลิซ่าให้พี่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่ AIS ให้เหรอ
ลิซ่าเป็นตัวแทนเลยมอบให้ 10,000
ขอบคุณลิซ่าด้วยนะคะและขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง12ราศีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้เราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ที่15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้